หลายคนจับตามองนะครับว่าเอ๊ะตกลงแล้วเนี่ยเอ่อเราจะคืนเชลยศึกนะครับจริงหรือนะครับแล้วคืนเชลยศึกเนี่ยมันก็มีเงื่อนไขสี่ข้อ
ครับ
นะครับหนึ่งในนั้นก็เป็นเรื่องของการถอนอาวุธหนักใช่ไหมคำถามคือแล้วต้องต้องถอนถึงขั้นไหนอ่ะถึงถึงจะถือว่าเขาถอนแล้วเพราะว่าถอนเนี่ยมันมีสามเฟสใช่ไหมฮะเฟสหนึ่งเฟสสองเฟสสามจนถึงสิ้นปีนี้เอาอย่างเฟสแรกหรือระยะที่หนึ่งเนี่ยก็คือช่วงหนึ่งถึงสิบเจ็ดพฤศจิกายนนี้ล่าสุดนะฮะในเฟสแรกคุณผู้ชมครับโฆษกกระทรวงกลาโหมกัมพูชาบอกว่ากัมพูชาและไทยตอนนี้กำลังจะดำเนินการถอนอาวุธหนักตามแนวชายแดนในขั้นที่สองของระยะที่หนึ่งหรือว่าเฟสหนึ่งในวันพรุ่งนี้นะฮะแปดพฤศจิกายนอันนี้นี่มาแล้วครับพลโทมาลีโสเจตาโฆษกกระทรวงกลาโหมกัมพูชาออกมาระบุในแถลงการที่เผยแพร่ตั้งแต่เมื่อวานนี้บอกว่าแผนปฏิบัติการดังกล่าวเป็นไปตามข้อตกลงที่ลงนามร่วมกันไปแล้วระหว่างผู้บัญชาการทหารภูมิภาคที่สี่กัมพูชาคือพลเอกโปเฮงกับแม่ทัพภาคที่สองของไทยคือพลโทวีรยุทธ์รักศิลป์ระหว่างที่มีการประชุมพิเศษคณะกรรมาธิการเขตแดนระดับภูมิภาคกัมพูชาไทยหรือว่า
ครับ
อาร์ บี ซี เมื่อ สามสิบเอ็ด ตุลาคม ทางมาลีบอกว่าทั้งสองฝ่ายได้ดำเนินการปรับลดกำลังและถอนอาวุธหนักในขั้นที่หนึ่งของระยะที่หนึ่งนะฮะคือระยะที่หนึ่งหรือเฟสหนึ่งเขาก็แบ่งเอาเป็นหลายๆขั้นเขาบอกว่าขั้นที่หนึ่งระยะที่หนึ่งเนี่ยสำเร็จลุล่วงไปแล้วภายใต้การสังเกตการณ์และการตรวจสอบโดย เอ โอ ที หรือคณะผู้สังเกตการณ์อาเซียนตั้งแต่หนึ่งพฤศจิกายนพลโทมาลีบอกว่ากัมพูชาก็ยังคงทำงานอย่างใกล้ชิดกับฝ่ายไทยเพื่อให้แน่ใจว่าแผนปฏิบัติการนี้จะถูกดำเนินการอย่างครบถ้วนถูกต้องมีประสิทธิภาพและโปร่งใสตามหลักสากลซึ่งบอกว่าการถอนอาวุธหนักระยะที่หนึ่งนี้จะดำเนินการสามรอบระหว่างช่วงเวลาวันที่หนึ่งถึงยี่สิบเอ็ดพฤศจิกายนนี้ขออภัยไม่สิบเจ็ดนะเป็นระหว่างช่วงหนึ่งถึงยี่สิบเอ็ดพฤศจิกายนนี่คือเฟสหนึ่งนะครับโดยบอกว่าขั้นตอนการถอนอาวุธหนักเนี่ยที่เขาแบ่งออกเป็นสามระยะหรือสามเฟสนั้นนะครับแบ่งเป็นเฟสแรกก็คือประเภท เอ นะฮะประเภท เอ คือจะเป็นการถอนเริ่มจากระบบจรวดหลายลำกล้องก่อนอย่างที่บอกระยะแรกเฟสแรกวันที่หนึ่งถึงยี่สิบเอ็ดพฤศจิกายนหลังจากนั้นจะเข้าสู่ระยะสองหรือเฟสสองก็จะเป็นประเภท บี ถัดมาก็จะเป็นการถอนระบบปืนใหญ่ทุกประเภทยี่สิบสองพฤศจิกายนจนถึงสิบสองธันวาคมเป็นระยะถัดไปแล้วก็ประเภท ซี จะอยู่ในระยะที่สามหรือเฟสสามก็จะเป็นการถอนรถหุ้มเกราะรถถังอะไรต่างๆตามลำดับก็ตั้งแต่สิบสามจนถึงสามสิบเอ็ดธันวาคมนี้นี่คือสามระยะสามเฟสที่เราคุยกันใน อาร์ บี ซี ไว้นั่นเองนะฮะ
ครับ